คำเตือนการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by aumtharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโร่นะคะ วันนี้ชวนทุกคนมาดูกันว่า topic เกี่ยวกับเรื่องของการยืมเงินเนาะ บางคนอาจจะมีคนยืมเงินไปแล้วก็สงสัยว่า เอ้ย เงินที่ยืมไปเนี่ยจะได้คืนไหมนะ นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูกันนะ คำทำนายนี้จะอยู่ประมาณหนึ่งเดือน สามเดือน บางคนอาจจะขยับเป็นหกเดือน หรือบางคนอาจจะเร็วกว่าหนึ่งเดือนก็เป็นไปได้นะคะ เต็มที่ก็คืออาจจะประมาณปีหนึ่งนะคะ เต็มที่ก็อาจจะเป็นปีหนึ่งหรืออาจจะสองปีประมาณนี้ไม่เกินประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานไพ่กันนะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกว่าพลังงานของไพ่อะไรต่างๆ มันเปลี่ยนแปลงได้ตามสิ่งที่เรากระทำนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยชีวิตจะเป็นอย่างไรไม่ได้ขึ้นอยู่กับไพ่นะ ขึ้นกับการลงมือทำของเราด้วยนะคะ วันนี้มี choice ให้เลือกสี่ choice นะคะ หนึ่ง สอง สาม และสี่ นะคะ topic นะ ตาม topic ก็คือเงินที่มีคนยืมไปนั้นจะได้คืนหรือไม่นะคะ อืม หนึ่ง สอง สาม และสี่ หลับตาเป็นสมาธิตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอให้เลือกที่ตรงกับคุณมากที่สุดนะคะ แล้วก็ค่อยๆลืมตาเลือกไพ่ที่ดึงดูดใจคุณที่สุด นะคะ บางคนอาจจะมากกว่าหนึ่งกอง หรือบางคนอาจจะแบบ มีความเหลื่อมๆกันอยู่ ก็ดูกองที่สองที่สำรองไว้ด้วยก็ได้นะ บางทีมันอาจจะมีความแบบสับสนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ดูกองไหนไม่สบายใจก็ลองเปลี่ยนกองดูจากเป็นอันดับสองนะคะ มันจะมีความที่แบบตรงหรือสอดคล้องกันมากกว่า นะคะ ย้ำอีกทีว่านี่เป็นการทำนายภาพรวมเป็น General Reading นะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกตินะคะ แล้วก็เป็นการทำนาย ที่อย่าไปซีเรียสถือจริงจังทุกอย่างขึ้นอยู่กับการกับขึ้นอยู่กับการกระทำของเราทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งมวลนะ วันนี้มาดูนอกสถานที่นะคะ ใครที่ยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วมาฟังทำนายกันเลยนะคะ เริ่มจากกองที่หนึ่ง กองที่หนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าความรู้สึกของคุณนี่ตอนนี้นะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ความรู้สึกของคุณก็คือเหมือนไพ่ใบเนี้ย รู้สึกว่ามันเหมือนกับมีการเปลี่ยนแปลง มี มีอารมณ์นิดนึงนะ มีอารมณ์ หรืออาจจะรู้สึก เอ่อ รู้สึกไม่สบายใจเล็กๆน้อยๆนะ ที่ ที่ ที่แบบให้ยืมไปแล้วแบบว่า อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจอะไรบางอย่างนะคะ ถามว่าจะได้คืนไหมดูจากพลังงานแล้วเนี่ย มีโอกาสนะ มีโอกาส ถามว่ามีโอกาสจะได้คืนไหม มีโอกาส แต่เหมือนกับคุณก็เจอ คนที่ค่อนข้างจะหินเหมือนกันนะ หินเหมือนกัน หินเหมือนกัน คือเหมือนกับว่าไม่ได้ ไม่ได้ทวงง่ายๆอ่ะ เออ เขาน่าจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เอาแต่ใจบางคนนะ ที่คุณมาดูเนี่ย เป็นไปได้ว่าคนที่ยืมเงินคุณไป เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองนะ มันก็เลยทำให้คุณมีความน้อยอกน้อยใจ มีความรู้สึก มีความรู้สึกไม่ค่อยสบายอกสบายใจ เออ จะทวงทีก็เหมือนกับว่า เอ่อ ตอนให้ยืมนี่ดี แต่เวลาทวงนี่เหมือนแบบแทบจะกราบกรานนะ <laughs> แทบจะกราบกรานว่าขอให้ทวงเถอะ แถมบางคนทวงแล้วพูดไม่ดีใส่เราอีกนะ คนที่เลือกกองนี้ต้องบอกว่ามีความรู้สึกอะไรแบบนั้น ถามว่ามีโอกาสที่เขาจะคืนไหม มีโอกาสแต่ ก็ต้อง ใช้ความพยายามเหมือนกัน เออ ใช้ความพยายามเหมือนกันนะ ใช้ความพยายามมากๆเลยนะ ที่จะ ที่จะต้องคุยกับเขาอะ อืม แต่ก็ถือว่าเป็นการฝึกเนาะในการสื่อสารหรือฝึกความอดทน ฝึกเมตตาบารมีอะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องขอบคุณเขานะที่ทำให้เราได้ฝึกในเรื่องของความเมตตาบารมี ในเรื่องของขันติบารมีอะไรต่างๆ ในการพูดคุย และทำให้แบบมีจิตใจที่ค่อนข้างที่จะ เอ่อ หนักแน่น แล้วก็ไม่ ไม่ใช้อารมณ์ เออ มันเป็นการฝึกของเราเหมือนกันนะ ก็ต้องขอบคุณนะ ทำให้เราได้รู้จักคนด้วย แล้วก็ทำให้เราได้ เอ่อ สะสมบุญบารมีในการช่วยเหลือคนนะคะ สำหรับกองแรกต้องบอกว่า ถามว่ามีโอกาสที่จะได้คืนไหม มีโอกาสแต่ก็ต้อง ลุยต้องฝ่าฟันหน่อย บางครั้งเขาเอาแต่ใจนะ เออ คนอาจจะมีความรู้สึกน้อยอกน้อยใจบ้างบางทีให้ยืมอุตส่าห์ช่วยเหลือเต็มที่แต่กลับโดนพูด พูดบางทีเหมือนอาจจะพูดไม่ดีกับคุณก็เป็นไปได้ ทำให้คุณน้อยอกน้อยใจอะไรบางอย่าง แต่ถามว่ามีโอกาสจะคืนไหม มีโอกาส แต่ว่าอาจจะต้องรอสักหน่อย ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะ แล้วก็ต้องใช้ทักษะฝึกทักษะในการเจรจาสื่อสารนะคะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ คนที่เลือกกองที่สอง ถามว่ามีโอกาสที่จะได้คืนหรือเปล่า ต้องบอกว่าใบแรกความรู้สึกของคุณเหมือนคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามนะ ที่จะทวงถามนะ คือคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีเซนส์มีสัมผัสอะไรบางอย่างนะ ถามว่ามีโอกาสไหมดูจากพลังงานแล้วเนี่ย ต้องบอกว่า จากพลังงานนะคะ ต้องบอกว่า คุณมีความกังวลเกิดขึ้นในจิตใจ อาจจะด้วยว่าเขาน่าจะมีความเป็นแบบว่า เอ่อ มีคนเป็นคนที่ช่างเจรจาหรือมีการชักจูงพูดชักจูงโน้มน้าวใจอะไรบางอย่างทำให้คุณก็แบบกังวลว่าเขาจะคืนคุณไหมหรือว่า คุณต้องให้ไปเลยนะ เอ๊ะ อะไรยังไงกันแน่ อะไรอย่างเงี้ย แต่ดูจากพลังงานแล้วถามว่ามีโอกาสได้คืนไหม ต้องบอกว่ามีโอกาสได้คืนอยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็ลดความกังวลลงซะ เชื่อมั่นในตัวเองนะ ลดความกังวลลงซะ คือบางทีมันไปเกลี้ยกล่อมทำให้คุณไม่มีไม่มีความสุขหรือไม่แฮปปี้ณขณะนั้นนะ ให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองซะว่าเขาต้องคืนคุณนะ บางทีพลังงานของความไม่กล้าหรือความไม่กล้าทวง บางทีคนนี้อาจจะเป็นคนไม่กล้าทวง คนที่ยืมคุณก็ได้ คนที่ยืมคุณไปอาจจะมี คุณอาจจะ รู้สึกว่าไม่กล้าทวงเขาอะ ทั้งๆที่คุณเป็นคนให้เขายืมอะ แต่คุณไม่กล้าทวงเขา อันเนี้ยก็อาจจะเป็นไปได้นะ ก็อยากให้คุณนะหนักแน่นนะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไร ก็คือมันเป็นเรื่องที่ เราก็คุยกันด้วยเหตุผล ค่อยๆพูด ค่อยๆเจรจาแค่นั้นเองนะ เออ แล้วก็ เขาจะคิดยังไงนั้นเป็นเรื่องของเขา แต่เราก็ทำหน้าที่ของเรา แล้วก็ทวง แล้วก็แค่ถามไถ่มีก็จ่าย ไม่มีก็อ่ะแล้วเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย ก็คือคุยกันด้วยเหตุผล ส่วนเขาจะมี feedback หรือแสดงอะไรท่าทางอย่างไรกลับมากับคุณ ก็ขอให้คุณทำใจให้สบาย ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเขา เป็นกรรมของเขา แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไร แต่ก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีนั่นแหละนะคะ ถามว่ามีโอกาสไหม อย่างที่บอกไป นะคะ มีโอกาสได้คืนไหม มีโอกาส แต่ก็ต้องทำใจให้สบายนะ ปล่อยวาง เพราะเราก็ไม่มีทางรู้หรอกเขาคิดอะไรยังไงอยู่นะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือ ไม่ต้องกลัวทวงได้นะ เออ มันเป็นหน้าที่ของเรา เราทำหน้าที่ของเราที่ดีสุด แล้วเราก็พูดด้วยเหตุผล พูดจาด้วยความรู้สึกที่ เอ่อ ก็ ถามตามเหตุผล แล้วก็ไม่มีก็บอกเราตามเหตุผล เราก็ยินดีที่จะรับฟังอยู่แล้วนะ เออ คุณรู้สึกว่า การที่จะทวงถามเขาเนี่ยเหมือนเป็นความแบบเสี่ยงโชคเหมือนกัน คุณอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้อยู่นะ เออ มันก็เลยมีความกังวลว่ามันเหมือนเสี่ยงโชคเขาจะยังไง หรือบางคนอาจจะยังไม่ทันได้ถามด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถามไปเถอะนะคะ เขาจะตอบยังไงก็ ก็เราจะได้รู้ อย่างน้อยเราก็ได้รู้ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ ขยับขยายเวลา อ่ะ ยืดเวลาได้นะคะ แล้วเมื่อไหร่เราก็จะได้ มีโอกาสได้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าคุณอย่ากลัวอย่ากังวลไปเองนะคะ อ่ะ ต่อมาค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กองที่สามต้องบอกว่า คนที่เลือกกองที่สามนะ เป็นคนมีเมตตานะคะ เป็นคนมีเมตตา เป็นคนมีเมตตานะคะ เป็นคนมีเมตตา เป็นคนมีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะนะ เอ่อ เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นคนมีน้ำอกน้ำใจนะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ก็เลยมีคนเข้าหามาเยอะทีเดียว แต่คุณก็มีความกังวลเล็กๆน้อยๆว่าแบบเอ๊ะ ที่ยืมเราไปคือคุณเป็นคนดูมีฐานะ นึกออกไหม เป็นคนดูรวย ดูร่ำรวย ดูมี คนก็เลยมายืมคุณ ถามว่ามีโอกาสจะได้คืนไหม ดูจากพลังงานแล้วต้องบอกว่า อาจจะต้องเจรจาสื่อสารกันเยอะหน่อย เขาน่าจะเป็นคนดุดุเออคุณอาจจะแบบ หรือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะเอออาจจะมีการความขัดแย้งหรือว่าคำพูดคำจาอะไรต่างๆมันอาจจะไม่เข้าหูเพราะฉะนั้นแล้วเป็นโอกาสดีที่คุณจะได้ฝึกในเรื่องของทักษะการฟังการสื่อสารการเจรจาการปล่อยวางการปล่อยให้เขาพูดการปล่อยให้ ยับยั้งชั่งใจการทำใจให้สบายอะไรต่างๆนะคะดูแล้วเนี่ยบางคน อาจจะเป็นคนคนที่ยืมเงินคนอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างที่หรือเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณนะหรือเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นผู้นำสูงเป็นคนที่เป็นคนที่มีความดุอ่ะคุณก็เลยจะแบบ แล้วเขามีความเป็นตัวของตัวเองมากๆเออเป็นคนเอาแต่ เหมือนกับความคิดตัวเองเป็นใหญ่มากๆอืมเป็นคนแบบเผด็จการเล็กๆเออมันก็เลยเวลาที่จะทวงถามเรื่องเงินมันก็เลยทำให้บางครั้งบางที มันมีอีโก้เนาะเขาก็มีอีโก้เราก็เองก็มีอีโก้มันก็เลยอาจจะทำให้เอ่อการสื่อสารเจรจา ได้ ถือว่าเป็นสนามฝึกนะคุณเป็นคนสื่อสารดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วคุณทำได้จัดการได้นะแค่ เป็นสนามที่คุณจะได้ฝึกในการสื่อสารในการทวงเงินในการเจรจาถามว่ามีโอกาสได้ไหมมีโอกาสได้แต่ต้องใช้เทคนิคทักษะในการสื่อสารเจรจาที่ดีนะซึ่งคุณทำได้อยู่แล้วนะคะคุณจะทำมันได้นะคะแค่ต้องพูดดีๆพูดด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์แค่นั้นเองเอาอยู่จัดการได้นะคะ ส่วนคนที่เลือกกองที่สี่ค่ะต้องบอกว่าคนนี้นะเป็นคนใจดีมากๆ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 นะคะเป็นคนใจดีมากๆนะใจบุญสุนทานช่วยช่วยเหลือคนเป็นคนที่มี มีความ มีความใจดีอ่อนโยนนะถามว่ามีโอกาสที่จะได้เงินคืนไหมต้องบอกเลยว่ามีโอกาสแน่นอนสำหรับคนกองนี้นะมีโอกาสแน่นอนไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือความท้าทายใดๆคุณเอาอยู่จัดการได้หมดนะคะแล้วก็ดูจากพลังงานคือยังไงเขาก็คืนอืมเขากำลังทยอยเก็บรวบรวมเพื่อคืนคุณด้วยความที่คุณเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นที่น่าเคารพของใครหลายๆคนนะต้องบอกว่าอย่างนี้ดูแล้วดูจากพลังงานไม่ได้ยากเขาแค่เขากำลังรวบรวมเก็บให้คุณอยู่ได้คืนแน่ๆนะมีปัญหาอะไรจัดการได้หมดคุณจัดการได้คุณฝ่าฟันได้คุณลุยได้คุณสื่อสารได้คุณเจรจาได้แล้วก็มีโอกาสที่จะได้คืนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องของการเงินที่มีคนยืมไปสำหรับคนที่กองที่เลือกกองที่สี่นั่นเองนะคะก็นี่ก็คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน by aumtharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธโรวันนี้นะคะหวังว่าคลิปนี้ จะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณไม่มากก็น้อยนะคะก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จสมหวังเนาะใครที่ยืมเงินไปก็ขอให้เขาคืนขอให้เจรจากันด้วยเหตุและผลมีการเจรจาที่สื่อสารที่ดีแล้วกันนะก็ นั่นแหละทุกคนต่างก็มีเหตุผลของตัวของแต่ละคนเนาะเราก็ต้องถือว่าคนที่มาชมคลิปนี้นะคุณก็ได้ทำความดีแล้วตั้งแต่คุณให้คนอื่นเขายืมเงินนะนะด้วยความที่คุณก็ มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือผู้อื่นทีนี้พอถึงเวลาที่เขาอาจจะยังไม่พร้อมจะใช้งะจะใช้คืนนะเราก็มันก็เป็นสิทธิ์ของเราที่เราจะทวงถามนะคะถ้าเราเดือดร้อนเราก็ต้องบอกไปว่าเราเดือดร้อนเหมือนกันเออถ้าเรายังไหวอยู่ยังรอได้อยู่ก็อ่ะโอเคก็ให้เวลาเขาหน่อยก็ช่วยช่วยกันนะเออซึ่งคนเหล่านี้นะต้องบอกว่าคนที่มาดูคลิปนี้ดูจากพลังงานแล้วเนี่ยคุณเป็นคนดีมีน้ำใจมากๆและแน่นอนว่าผลจากการทำดีๆของคุณเนี่ยมันจะส่งผลดีกับคุณอย่างแน่นอนและแน่นอนว่าคนที่ยืมเงินคุณไปเขาก็ไม่สบายใจหรอกถ้าเกิดเขายังไม่ได้คืนคุณนะคะเออเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปคิดมากนะอย่าไปกังวลอะไรมากหรือว่า อย่าไปคิดว่าเวลาเขาพูดไม่ดีใส่แล้วมันมันมันเกิดจากว่าเขาไม่เคารพหรืออะไรไม่ใช่นะเขากำลัง เขากำลังไม่สบายใจกับตัวเขาเองอยู่นะคะบางคนบางทีอย่างไพ่บางกองที่เจอที่แบบว่าเหมือนเจอพูดไม่ดีใส่ทั้งทั้งที่เรา ให้ยืมอะไรเงี้ยให้ช่วยเหลือเขาแต่พอทวงกลายเป็นพูดไม่ดีใส่เนี่ยจะบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าเขาไม่เคารพคุณหรือว่ามัน มันมันเป็นอะไรที่ไม่ดีนะมันกำลังแสดงด้านอ่อนแอของจิตใจของคนยืมอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจงเมตตาสงสารให้อภัยเขานะทำใจให้สบายแล้วก็ โฟกัสในสิ่งที่ดีนะคุณเป็นคนดีมากๆคุณเป็นคนมีน้ำใจมากๆนะคุณเป็นคนที่ ที่ดีมากๆอ่ะที่แบบช่วยเหลือผู้อื่นเนาะเออแล้วก็คุณก็ ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นแล้วจงชื่นชมขอบคุณตัวเองให้มากอย่าไปโฟกัสพลังงานลบๆนะคะให้อภัยเขาเขาไม่เขามีความทุกข์ก็เลยพูดอะไรไม่ดีออกไปก็ให้กำลังใจไปนะแล้วก็โฟกัสในสิ่งดีๆอืม ถือว่าได้ ถือว่าได้เรียนรู้คนได้รู้จักคนมากขึ้นเท่านั้นเองนะคะและนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee วันนี้ค่ะขอทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะไม่ว่าจะคิดทำอะไรก็แล้วแต่ให้สำเร็จสำเร็จสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็ได้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ทรงพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย